กินน้ำ กินน้ำแน่
ของฉันโคตรดื้อเลย
ไหน ป๊าดเป็นตาแซ่บแท้วะ ให้กินน้ำแน่ ให้พ่อกินน้ำแน่ พ่อขอกินด้วยหน่อย หึพะนะ อะไรคือหึ
ของฉันโคตรยืด
ป๊าดคือยืดแท้วะ ชีสแหม
โคตรยืด
ป๊าดคือยืดแท้ บ่แม่นขี้มูกบ่นะ บ่แม่นขี้มูกบ่ <laughs> มันแม่นชีสบ่ <laughs> แซ่บบ่ อร่อยไหม
เป็นจังไร <laughs> แม่โคตรยืดเลยของเธอ
ของมาดาก็ยืด
แม่นอนแต่บน
ยืดบ่
ยืด
ไหน ป๊าดคือยืดแท้วะ แต่แซ่บเนาะ ไหนไหนไหน
นี่ตัวนี้
มันคือยืดคักแท้
คงจะ
ป๊าดเป็นตาแซ่บแท้วะ พู้นน่ะพู้นน่ะ ยำขาดบ่ <laughs> ยำบ่ขาด
ไปจับกินกับเบอร์อะ
ก็หยิบออกตัว ถ้าบ่ชอบอะ
กินเลยเด้อ
กินเลย จักบาทเนี่ยมาดาซื้อมานี่จักบาท ฮะ จักบาท
ดำของเรา
200
แม่
บ่แม่น
689
689
แม่
59 บาท
แต่
ไปซื้อที่ไหน
ตัวเด็ก ตลาดออเปนอยู่ที่ โอ้ย
ป๊าดเป็นตาแซ่บแท้วะ กินหมดเด้อ
เป็นยัง อิ่มอ่ะ
เอาคือสิอิ่มไวแท้
เอาเก็บไว้
กินไหมเก้าตอนนี้ ยังอยู่นะ เอาคืออิ่มไวแท้ เสร็จพ่อ พ่อกินแน่นอน พ่อจะแอบกินแน่นอน พ่อจะแอบกินของมาดาแน่นอน
กินกิน
จงไม่เห็นละ จงไม่เห็นละ พ่อจะแอบกินแน่นอน จงไม่รูด
กินแล้ว
เอาฝากกดติดตามหน่อยเร็ว
ปลาตัวจะให้เจ้าอะไรด้วย
เอาไปแล้ว น้องมาดา พ่อจะแอบกินของน้องมาดาแน่นอน ไปแล้วไปแล้ว จะแอบกินของน้องมาดา จะแอบกินพิซซ่าของน้องมาดา ฝากกดติดตามให้น้องมาดาด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ช่องอาริยามาดาด้วยนะครับ มาแอบทำอะไร
ล้างมือ
ล้างมือเหรอ แอบมาล้างมือเหรอ
ได้
เอาเฝ้าล่าง เอาเปิดน้ำทีมพี่ยังน่ะ เฝ้าล่างได้ไหม
เอา
พอแล้วพอแล้ว มันสะอาดแล้ว
นี่
ไหน
สะอาดได้ก็ไป
ปิดน้ำไว้ก่อน
เฮ้ยยังไม่ทันได้อ่านเสีย
เอาปิดน้ำไว้ไปนะ พอแล้วพอแล้ว แอบมาล้างมือน้องมาดา เอาปิดก๊อกน้ำไหมมันนะ
ยัง
ล้างออกล้างออก
เปิดแห้ง
พอแล้วจะเปิดแห้งไหล ปูสีดาปูสีดา พอ ไปเก็บพิซซ่าไหมพิซซ่าไหม
เอาอีกแล้ว
ไปเก็บพิซซ่า
ไปเก็บก็ได้
กินแล้วก็ต้องเก็บสิ บ่เก็บพ่อจะแอบกินเด้ จะแอบกินของน้องมาดาให้หมดเลย เอาไปเก็บไว้ เก็บไว้ใส่ เก็บไว้ตรงไหน
ไว้
สิไปเบิ้งเนี่ยสิเอาไปเสี่ยงไว้ใส่ สิไปเสี่ยงไว้ใส่ สิเสี่ยงไว้นี่แต่ เสี่ยงไว้ซ่องพิษมันก็แข็งทุเนาะ โอ้ยไปก่อนนะ